สวัสดีครับทุกคนนี้เราจะมาอ่านเรื่องเชียร์กันนะครับผมก็เมื่อวานนี้เราไม่ได้อ่านเรื่องเชียร์โซเชียลพิพากษาแล้วก็เรื่องโทวานะครับผมก็เราจะมาอ่านเพิ่มอีกตอนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชมกันเลยนะเริ่มอ่านกันเลยนะครับผม บุญ พ่อของแกตายแล้วนะ พ่อประมาทผีป่าไป เขาตายโดยที่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แกเองก็อย่าเป็นหมอผีแบบพ่อแกเลยนะ ไม่ผมจะสืบทอดวิชาของพ่อผมจะเป็น หมอผีที่เก่งกว่าพ่อให้ได้ จิบจิบ ไม่ทันเลยจ้าโดนเด็กใส่ ไม่อยากเห็นใครตายอีกแล้ว รีบกลับไปรวมกลุ่มซะ เดี๋ยวเข้าสิ ยา อัญเชิญยักษ์ได้แน่หรือหมอนี่เป็นสายพเวสี สัม พเวสี ไอหมอนั่น เจ๋งกว่าที่คิดนี่หว่า ตูม What the fuck รุนแรงแต่ว่าช้า วิธีการโจมตีของยักษ์นั่นเหมือนกับปืนใหญ่หนักหน่วงแต่ก็พุ่ง โจมตีได้ทีละจุดแต่ปอบในถ้ำนี้ทั้งเดียวและเยอะเกินไป ที่สำคัญคงกินพลังผู้ใช้มาก ประเดี๋ยวคง เชียร์คงหมดแรงแล้วถูกรุมแน่ เขาแค่ถ่วงเวลาให้เรา ฉันจะเรียบไล่คาถาอาณาเขตให้เสร็จ สมาคุ้มกันฉันที กิกกิกทำไมกัน ปอบควรจะมีเรี่ยวแรงเหมือนกับคนทั่วไปสิ ปอบในถ้ำนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันรู้จัก ตั้งสติและช่วยฉันทีสมา นะโมพุย พุทธายา ยาพุทธโมนะ คาถานี้ สมานอย่าบอกนะว่านายจะ ฉันไม่อยากตาย ยกโทษให้ฉันด้วยนะ เอาไอ้ควาย คาถาพราวตา สมานเคียแม่ง เชียร์ เอาโดนจิกเอาเชียร์ เชียร์ ถูกลุมแล้วไง ไม่เราต้องตั้งสติท่านคาถาคุ้มกันต่อไป เพื่อสัญญาเรียกครู หากพูนสัญญาให้ครูมาช่วยเราสิมันอยู่ที่ไหนจริงสิ จิตตาเก็บไว้นี่ อ้วจะไปเอามาเองเหมย ถ้าเรื่องแค่นี้ยังเอาชนะไม่ได้ที่ฝึกมาก็เสียเปล่าสิ แหกแหก แค่นี้เหนื่อยหรืออาเหมย จะล้ม เลิกการฝึกวิชาไหม ยังไงลื้อก็เป็นหญิงไม่จำเป็นต้องฝึกหรอก ไม่ อั๊วจะเก่งกว่าพวกผู้ชายให้ดู ดี โคตรเท่ ไอสัตว์แม่งเป็นผู้หญิง ไอสัตว์แม่งเป็นผู้หญิง แต่ทำไมมันเท่วะ พ่อแม่แท้ๆของอั๊วทิ้งอั๊วไปเพราะอั๊วเป็นหญิง เอ้า ทำไมวะ แต่เหล่าซือกลับ เลี้ยงดูอั๊วราวกับเป็นพ่อแท้ๆ อั๊วจึงฝึกหนักทุกวันเพื่อให้เหล่าซือยอมรับ เออทำไปทุกวันเลยลูก วิชายุทธ ของเจ้ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เดี๋ยวปะวะ อาเหมย แต่ในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์อยู่ด้วย หากเจ้าอยากเก่งขึ้นจงไปศึกษาวิชานี้ที่ดินแดนทางใต้ดู เจ้าคือศิษย์เอกที่ข้าภูมิใจนะ อาเหมย อั๊วจะไม่ทำให้เหล่าซือผิดหวัง เหล่าซือ เอ้า กวนผิดเหรอ ตึกตึกตึกตึง ขวับ วูบ มับ อย่ามังเหมย คอยดูนะคะ เหล่าซือ อั๊วจะช่วยทุกคนให้ดู คืน เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่หลอกกู มันหลอกเด็ก เอา ตุบ ทำไมถึง ดูเหมือนว่าจะใช้พูดสัญญาแล้วสินะ เป็นยังไงบ้างทุกคน เสียงครู ไอ้ควาย ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าพวกเธอจะต้องสนุก สนุกตายดิควาย ก็จบแล้วนะครับผมกับตอนที่9อ้าวลืมอ่านชื่อตอนเฉยเลย ตอนที่9เป็นตอนควันแห่งความสิ้นหวัง ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม